สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับรอบที่ผ่านมานะคะ แอดให้ตัวเจาะไม่เข้านะคะ แต่ว่าเข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ เข้าเด่นวิ่งรูด 1 นะคะ ทาง สปป.ลาวนะคะ ตามที่แอดคาดเดาไว้นะคะ กระดาษหายนะคะ พี่น้อง FC จะสรุปให้ดูก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาสรุปเนาะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ประกอบกับการตัดสินใจนะคะ เราก็ไปดูกันของวันที่ 11 เลยนะคะ พี่น้อง FC ใครสายวิ่งสายรูดนะคะ ทาง สปป.ลาวนะคะ แอดก็ยินดีด้วยนะคะ มาดูเลขในตารางนะคะ ประจำวันที่ 1 เดือน 4 นะคะ 2565 นะคะ ลาวพัฒนานะคะ 9 2 6 0 7 5 นะคะ จับวินในตารางนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับให้นะคะ สามารถจับวินในตารางได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 4 ตัว 3 ตัว และ 2 ตัวนะคะ หรือว่าสายวิ่งสายรูดนะคะ มาดูตัวเด่นที่แอดจับมานะคะ มี 2 นะคะ 2 7 2 7 6 นะคะ ตัวเด่นนะคะ วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดรอบนี้แอดให้วิ่งรูดที่ 2 นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ รับชมอย่างมีสตินะคะ ก่อนหยิบจับแนวทางไปนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ตัวเจาะนะคะ 20 นะคะ 21 24 26 นะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ เดี๋ยวแอดค่อยกลับหัวให้นะคะ 70 นะคะ 72 74 76 นะคะ แอดให้กันไปที่ 6 นะคะ กัน 6 นะคะ 61 นะคะ 65 69 นะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ แอดก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาดูชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวแอดให้ไปที่ 926 นะคะ 072 นะคะ สามารถตัด 2 ตัวได้นะคะ 2 ตัวแอดก็จับมาให้แล้วนะคะ แอดชอบ 926 นะคะสำหรับชุด 3 ตัวนะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมกลับหัวนะคะ ถ้าใครชอบ 26 ก็อย่าลืมมี 29 ด้วยนะคะ 2 ตัวแอดชอบ 24 นะคะ แล้วก็ 26 นะคะ 72 76 นะคะ 76 หรือว่า 79 นะคะสำหรับชุดกันนะคะกันไปที่ 6 นะคะ 69 61 นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ หยิบจับแนวทางไปนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ